ครับก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเราสร้างหน้าแรกได้แล้วนะครับ เราเรียกว่าหน้าโฮมเพจเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ส่วนการตกแต่งยังไงนั้น เดี๋ยวท่านก็ไปตกแต่งเองนะครับ ใช้เวลาพอสมควร ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะมีทางฝ่ายคอมพิวเตอร์เราครูขวัญครูหนูเล็กครูออฟนะครับ แล้วก็คนที่เคยใช้เนี่ยนะครับ ที่เคยอบรมไปบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็อาจจะพอมีความรู้ด้านนี้บ้าง ก็เอามาใช้นะครับ ทบทวนสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาใช้ได้อ่ะต่อไปผมจะให้เราทำต่อเลยนะครับ หน้านี้อาจจะเป็นหน้าแรก เราเรียกว่าโฮมเพจต่อไปครับ เพจตรงนี้เราเรียกว่าการเพิ่มหน้าได้นะครับ เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้า home ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ home เนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นภาษาไทยนะ เราก็ double click เข้าไปเลยครับ บางครั้งอาจจะเขียนว่าหน้าแรก เพราะอะไรครับ เวลาเราส่งลิงก์ให้เด็กให้อะไรเนี่ยนะครับ มันจะมันจะง่ายแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมันจะเป็นตัวหนังสือยึกยือยึกยืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออก แสดงว่าเรามีหน้าแรกอยู่แล้วหน้านี้คือหน้า home นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มหน้าเข้าไปอีกหน้าหนึ่ง อาจจะเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้เพิ่ม new page เข้าไป บวกเข้าไป แล้วก็ใส่หน้านะครับ เช่น สมมติว่าเราจะสอนอะไรดี เนื้อหา ผมเอาง่ายๆเลยนะครับ เนื้อหาบทเรียน ก็ดันเข้าไปเลย เสร็จแล้วในเนื้อหาบทเรียนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ดูตัวอย่างอ่าอันนี้ผมทำโปรแกรมภาษา Python นะครับ หน้าแรกคือหน้า Home ก็คือหน้านี้แหละนะครับ อันนี้ผมทำเป็นง่าย ๆนะครับ ก็มีแนะนำการใช้บทเรียนนะครับ เข้ามาแล้วก็จะแนะนำการใช้บทเรียนเด็กก็จะมาอ่านว่าเป็นยังไงยังไงเนี่ยนะครับการวิเคราะห์ผู้เรียนก็ทำฟอร์มง่ายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะผมจะคลิปไปให้นะครับ วิเคราะห์ผู้เรียนว่าผู้เรียนจะต้องทำอะไรบ้างกรอกข้อมูลมานะครับ เยอะมากนะครับคำอธิบายรายวิชาอ่าก็จะมีขึ้นมาเป็นคำอธิบายรายวิชานะครับ อาจจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนถ้าเกิดเราทำเป็นวิชานะครับ ก็ควรจะมีทดสอบก่อนเรียนสักนิดหนึ่งก็จะขึ้นมานี่ครับบทเรียนเรียนนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นบทย่อยๆนะครับ เป็นบทย่อยๆบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือหน่วยที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเพิ่มเติมอาจจะมีสอบกลางภาคปลายภาคแบบสอบถามความพึงพอใจแหล่งเรียนรู้อื่น ผู้จัดทำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ขึ้นไว้ อันนี้คือครบสมบูรณ์แล้วครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูทำง่ายๆในช่วงนี้นะครับ คุณครูก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาเนื้อหานะครับ เนื้อหาอาจจะมี อ่ะ อ่ะเอาเนื้อหา สักสักสองสองเรื่องก็แล้วกันนะครับ เนื้อเนื้อหาสองเรื่องเนี่ยนะครับ อาจจะมีบทที่หนึ่ง ถ้าเกิดเราอยากทำในบทที่หนึ่งย่อยในเนื้อหาเนี่ยนะครับมีบทย่อยก็มาคลิกที่ ปุ่มสามปุ่มข้างหลังเนี่ยนะครับคลิกแล้วก็บอกว่าอะไรครับ add sub subpage นะครับเพิ่มหน้าย่อย ก็จะบทที่หนึ่ง หรือหน่วยที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใส่ไปเห็นไหมครับขึ้นมาแล้ว ถ้ามีหน่วยที่สองอีกก็มาใส่ตรงนี้อีกนะครับ ข้างบนนี้นะครับอย่ามาต่อข้างล่างนี้นะครับถ้าต่อตรงนี้มันก็จะย่อยไปเรื่อยๆเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็ add subpage อ่า อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วได้สองหน้าละ เป็นเป็นบทย่อยเนี่ยนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากทำงานในบทที่หนึ่งเราก็คลิกไปที่บทที่หนึ่งเลยครับเขาก็จะขึ้นบทที่หนึ่งหัวนี่เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นรูปอื่นบทที่หนึ่งเราอาจจะเอาเป็นรูปอ้าวอันนี้หน่อย อันนี้เดี๋ยวเรามีเวลาไปตกแต่งกันเองนะครับ ผมทำให้ดูเร็ว ส่วนบทที่สอง เราจะเอาเป็นรูปนี้แล้วก็ select เข้ามา กินกับกาแฟหน่อย ได้เวลากินกาแฟนะครับผมใช้เวลาอัดกลางคืนนะครับเนื่องจากว่ามันเงียบ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับโน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง อ่ะ กลับมาที่บทที่หนึ่งนี่เห็นไหมครับบทที่หนึ่งนะ ในบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ภาพยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขากำลังปรับอยู่ เราอาจจะมีข้อมูลในนี้นะครับข้อมูลเนี่ยนะครับเราสามารถอัพได้ทั้ง ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอัพขึ้นมานะครับ หรือเป็นวิดีโอผมขอ YouTube นะครับซึ่งก็จะ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ข้อมูลตรงนี้อาจจะเยอะนะครับอาจจะช้าอาจจะไม่ทันใจนะครับวิธีการอัปโหลดจาก YouTube นะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยนะครับเราก็มาที่ Insert นี่แหละนะครับเมนู Insert เสร็จแล้วเราก็มาหาที่คำว่า YouTube ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่า คลิกเข้าไปเลยครับแล้วเราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเช่นบอกว่า แล้วก็ลองค้นหาดูนะ คลิกที่ปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ โอ้โหมาเยอะเลย เราอยากได้อันไหนนะครับถ้าเราเป็นครูเนี่ยเราก็ควรจะดูข้อมูลก่อนถูกไหมครับเราก็ดูว่าอันไหนมันเกี่ยวข้องกับเรา เราก็มาดูอ้าวอันนี้เกี่ยวไหม เกี่ยวเพราะนั้นก็ มาดูนะครับ หรืออันนี้น่าจะเกี่ยวกว่าก็มาดูอ่าผมใช้อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเราคลิกจะมีสีน้ำเงินเป็นกรอบอย่างนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเลือก สองครั้งก็จะมีสอง สองอันเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เอาอันนี้เราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งให้มันหายไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ select มาแล้วครับ YouTube มาแล้วไวไหมครับไวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นจะมารวดเร็วมากนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งแต่อันเนี้ยมันจะต้องเขาเรียกว่าโหลดขึ้นมาก่อนนานพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเอาอันนี้มาไว้ทางนี้ก็จับเลือกขึ้นมานะครับเลือกขึ้นมาแล้วก็วาง ก็จะมาอยู่ริมนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ไม่ยาก อ้าวอันที่สอง ถ้าเกิดเรามีสื่ออย่างอื่นเช่น เรามีสื่อเป็นแบบไฟล์อยู่ใน Word อยู่แล้วแล้วก็หรือเป็นเอกสารอย่างอื่นเนี่ยนะครับเราอยากขึ้นให้เด็กเราก็สามารถแทรกมาได้นะครับ ก็ไปที่ Insert นี่แหละนะครับ Insert จาก Drive นะครับหรือจะดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วผมใช้จาก Drive เพราะว่าเราดาวน์โหลดข้อมูลไปใน Drive แล้วนะครับ คณิตศาสตร์หนึ่งก็จะมีสื่อเห็นไหมครับ แล้วเราก็คลิกเลือกแล้วก็ Insert เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับเราก็ ก็จะสะดวกนะครับเวลานำเสนอเนี่ยเขาจะไม่เพี้ยนนะครับถ้าเป็น Word เป็นอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพี้ยน อันนี้ก็ก็ให้เห็นนะครับว่าวิธีการ ทำงานของ หน้าที่เราสั่งงานจะเป็นยังไงนะครับก็คือนักเรียนอาจจะดูวิดีโอ แล้วก็ ศึกษาเอกสารประกอบการเรียนการสอนของเราด้วยก็ได้นะครับตรงนี้อ่าเอาสักสองอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวข้อสอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการ Public ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็นนะครับก็คลิกไปที่ Public นะครับแล้วเราก็ต้องตั้งชื่อเว็บของเรานะครับตรงนี้อาจจะเป็น math อ่า math ศูนย์หนึ่ง อ่า math ศูนย์หนึ่งเขาบอกมีแล้ว ขีดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ข้างล่าง ถ้าเราใส่อย่างนี้แสดงว่า ไม่ไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากว่าอาจจะมีคนอื่นเนี่ยนะครับ ใช้แล้วเราก็แมทแล้วก็ อาจจะขีดล่างนิดนึงนะครับ มีคนใช้แล้ว อืมแล้วก็ สมมติสอง หนึ่ง อ่าสองสอง หนึ่ง มีคนใช้แล้วเหรอ อ่าแสดงว่าได้ผ่าน ถ้าผ่านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วตรงนี้ก็จะบอกว่าผ่านนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเผยแพร่เนี่ยนะครับ เราต้องไปตั้งค่า ก็จะต้องมาที่ manage ตรงนี้นะครับ anyone นะเรา manage อ่าเราก็ manage เข้าไป ลิงก์เราคลิกดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะให้ลิงก์เขาแค่ไหนนะครับตรงนี้หมายความว่า draft เนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยก่อนเผยแพร่เนี่ยนะครับ ก็จะให้เห็นแค่วิว ส่วนอันที่สองก็คือ Public Site แล้วเนี่ยให้เป็น Public คือสาธารณะนะครับตรงนี้ก็โอเคแล้ว เราก็ดันไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Public อีกครั้งหนึ่ง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งอ่ามาแล้ว ถ้าเกิดเราคลิก Public อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าโอ้มันไม่ไม่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน Public ไปแล้วนะครับอ่าก็ Return to Editor ก็คลิกกลับเข้ามา คราวนี้เราจะดูเว็บไซต์ยังไง วิธีการดูนะครับ วิธีการดูคลิกข้างหลังเนี่ยนะครับ drop down แล้ว drop down เนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้วก็ view public public site นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะเป็นไซต์จริงที่ดู อันนี้ดูเป็นเครื่องของคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยนะครับ ก็คลิก Home ก็จะกลับมาหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าอย่างนี้นะครับคลิกบทเรียนบทที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ มีสื่อเป็นวิดีโออยู่ใน YouTube มีบทเรียนมีแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนก็สามารถดูได้นะอ้าวอะไรอีกครับ ถ้าเกิดดูอย่างนี้ถ้าเกิดนักเรียนเขามีเขาเรียกว่ามือถือ เวลาเขาดูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของมือถือก็คืออย่างนี้นี่นะครับ เปิดปั๊บเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะหรือเมนูอยู่ตรงนี้ครับ เมนูเป็นชั้นๆปึ๊บคลิกมาที่ Home ก็กลับมาที่หน้าแรก อย่างนี้นะครับเนี่ยกลับมาอย่างนี้เลยหรือเป็นแท็บเล็ตนะครับ ก็จะขยายใหญ่ขึ้น คล้ายๆคอมพิวเตอร์เรานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์นี่เป็นไงครับ ใหญ่เลยนะครับ นี่คือวิธีการแสดงผล แล้วเราจะเอาสื่อเราไปให้เด็กยังไง มาตรงนี้เลยครับนี่ ตรงที่ลูกโซ่เราเรียกว่า copy public site link เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นลูกโซ่เนี่ย คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็คลิก copy แล้วก็เอาไปวางในเฟซใน ไลน์ กรุ๊ปในอะไรของเราก็ได้นะครับนะไปเปิดแล้วก็ Control V วางลงไปเลยก็สามารถใช้ได้นะครับคลิปต่อไปผมจะมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปรับแต่งอะไรต่างๆ แล้วก็ทำข้อสอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้เด็กได้ทำบ้างสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ